นี่ครับดูลีลาการไหว้ครูของมวยหญิงนะครับ อ่อนช้อยงดงามสวยงามครับ นี่ครับลีลาโอ้ไม่ธรรมดาครับ
สวยเผ็ดดุครับพี่แบน อดีตก็ หลายคนนะ อ่าสวยและเก่งๆนี่
น่านะ
วงการมวย
นะฮะ
น้องพีทนี่ก็สวยเก่งนะน้องพีทอ่ะ
ใช่
นะ
ใช่ครับน้องพีทของเราก็สวยงามครับ
อ่า ชมมณีนี่ก็เก่ง
โชมณีสอเตฮิรันนี่ก็นะไม่ธรรมดาเออนะครับ
อ่าแล้วก็หน้าตาคมเข้มด้วย ครับ น้ำตาลนี่คนหนึ่งน้ำตาลลูกของอ่าลูกของ
น้ำตาลทอเมืองเพชรแน่นะ
คุณเล็กอ่ะครับ
นี่ครับแม่สาวมอญนี่เมื่อสักครู่นี้ใช้ลีลาสาวน้อยป่าแป้งผมนึกถึงน้องตุ้มปริญญาเลยเออนะ
ครับ น้องตุ้มน้องตุ้ม ครับ น้องตุ้ม
เป็นอีกคนหนึ่งที่ไหว้ครูได้สวยงามครับน้องตุ้มปริญญา
ครับจุดขายของน้องตุ้มก็ นอกจากเก่งแล้วก็การไหว้ครูนี่แหละ
นั่นนะครับ
ครับ เก่าไปใหม่มาครับวงการมวย กีฬามวยไทยก็ เป็นที่นิยมครับ ต่างชาติเขานิยมมวยไทยมา นานแล้วครับพี่แบน
ใช่
เพราะว่ามีนักมวยไทย หลังจาก เลิกลาไปแล้วแขวนนวมไปแล้วก็ไปเป็นครูมวยที่ต่างประเทศ
ครับ
อย่างพี่หมูผู้ผาดน้อยเนี่ย
โอ้โห
ไปเมื่อสัก สี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะไปมา ที่ฝรั่งเศสอะ
นะ
ครับอย่างน้าเสมสิริมงคลก็ที่ญี่ปุ่น
สร้าง สร้าง
น้าเสมสิริมงคล
สร้างผลงานสถานยุโรปเลยครับครูหมูบุตรผาดน้อยนะครับ
ใช่ครับ ครับตอนนี้แกนศักดิ์ก็อยู่ที่อเมริกาแกนศักดิ์อะ หน้าตาสะสวยทั้งคู่นะครับ แดงก็สาวมอนนี่สาวมอน สาวมอนพระประแดง
ยกที่หนึ่งเริ่มกันแล้วครับ
ครับ
ฝ่ายแดงสาวมอญ ศ.ทรงธรรมฝ่ายน้ำเงินแสนสวยเล็กเมืองเพชรยิม
โอ้โห จ้วงขวาเลยครับสาวมอน
อ่า
เปิดเกมก่อน แสนสวยน้ำเงินครับ น้ำเงินของคุณเล็ก จะเป็นมวยแบบไหนครับเดี๋ยวดูครับ
ดูครับ
เตะขวาตัดล่างคืนมา
อ่า สาวมอญนี่ช่วงขานี่จะยาวกว่านะครับอ้าวดูว่าจะ มีทีเด็ดในการออกแข้งหรือเปล่า เตือนมา
เตือนให้ออกอาวุธให้ออกอาวุธให้อาวุธ
เตือนให้ออกอาวุธเลยครับเต้นเต้นมากไม่มีคะแนนครับ
ครับ ไม่มีคะแนนไม่มีคะแนน
คะแนนมาจากการออกอาวุธเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าต่อยแค่สามยกอ่ะ อ่ายกมันน้อยอยู่แล้วแค่สามยก
เออนั่นนะ เอามา จะมาห่วงลูกมวยไม่ได้ครับต้องขยันออกอาวุธมาทำอะไรคิดแล้วทำเลยครับ
ครับ ก็ดูรายการมวยวันนะพี่แบนมันเพราะอะไรมันเพราะออกอาวุธไง
อ่า นั่นแหละนะเอา
อ่าเพราะออกอาวุธ ครับ
ถ้าไม่ออกอาวุธคะแนนไม่มานะครับอ้าวจิ้มไปทีหนึ่งหมัดเข้าหน้า แสนสวยทำไง แสนสวยถอยมากไม่ได้น้องต้องออกอาวุธลุลุยมานะ นะครับ กรรมการลุมพินีนี่เขาชอบประเภท ออกอาวุธเยอะๆว่าอย่างนั้น ถอยมากแต่ไม่มาครับทำได้ที่ต้องทำลุยก่อนเลยครับเอามา สาวมอนกระทุ้งเข่าตีเข้าไป
สาม สามมอนนี่มีหมัดนำก่อนครับก่อนที่เข้าไปถึงตัว แสนสวยเจาะยาง
นี่ครับ อ่า
หมด
เอาละครับลุ้นกันต่อครับยกนี้ยกที่สองครับ ลุยแล้วครับหลังจากยกแรกนี่ดูชั้นดูเชิงกันหอมปากหอมคอยกนี้ออกมาครับแสนสวยลุยเลยครับมา อ่า
ครับต่างฝ่ายต่างลุยครับมันแน่ครับแบบนี้ครับมันแน่ครับ ไม่มีใครยอมใครครับ สาวมอนขยับ ยิงหมัดขวาครับสาวมอน แสนสวยทีบเข้าในเข้าในเป็นยังไงครับลีลาการตีเข่า อ้าวเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านสาวมอน
อ่าลุก ลุกขึ้นมา สาวมอนเดินเข้าหามายังไง คิดแล้วทำเลยครับคิดแล้วทำเลยอ้าวลูกนี้ต้องแยกแล้วครับขาออกนอกเชือก
<laughs> เสียบเข่าครับ ฝ่ายแสนสวยน้ำเงินนี่เตะไม่สูงครับพยายามที่จะเจาะยาง
เอาเลยครับใส่เลยใส่เลยเอาครับขวายาวมาแล้วครับแสนสวย
นี่ครับเจาะยาง
พยายามสู้วงใน
วงในก็ลมลันพันตูกันครับ
อ่า เดินลุยครับสาวมอนสาวมอนกว่าแหมกโดนทีไปทีหนึ่งยังเฉยเข้าไป
หาช่องอยู่ครับโอ้เตะขวาดีครับสวยงามครับแสนสวยตีตีด้านหลังตีแผ่นหลังครับแสนสวย
นี่ครับ อ่า นะครับถือว่าทำได้ดีครับ เดินเข้ามาครับสาวมอนเดินพยายามเน้นหมัดแล้วครับมา รัดมาตีตีเข้าไปเสียบเข้าไป
เนี่ยลูกระยะประชิดครับเข่าแหลมๆของสาวมอน ล็อกแล้วเสียบล็อกแล้วแทงเดินนี่ครับเดินนี่ครับหมัดขวาเวิร์ด แสนสวย ยับครับพยายามจะยับโต้เอ้านายตีได้ไหม ไม่ยังไม่ไม่ชัดเจนครับหมดยกที่สอง
ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับรักใครชอบใคร
<laughs> ครับน้ำเงินจะตีไข่แตกไหมน้ำเงินเนี่ยยังไม่ชนะเลยนะอ้าวดูเอาดูเอาครับ
อ่า เอา ลุยได้ลุยเลยครับยกนี้ยกสุดท้ายแล้ว
<laughs>
ไม่มียกหน้าให้แก้ตัว
ครับ
เออ เนี่ยครับลุยเลยครับ โอ้โห หมดยกนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะ เออ เดินลุยเลยครับลุยเลยเอา คิดแล้วทำเลย ขยับเข้ามาครับเอาสาวตีเข้าไป อืมนี่ครับต่อยเข้าไปครับ
เอาแล้วครับ ถึงตรงนี้ครับ
อ่าเอา โอ้โห
อะไรจะเกิดขึ้นครับ
แฟนมวยแฟนมวยมองยังไงแฟนมวยรอบเวทีครับโอ้โหเดี๋ยวจะได้รู้กันเอาครับ
โอ้โห
โอ้โห เอาละครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้วเอามา โอ้โหเน้นเรื่องของพละกำลังครับเน้นวงในกันซะส่วนใหญ่สำหรับมวยคู่นี้
แม่สาวสวยพลิกแสนสวยพลิกไปอยู่บนครับ สาวมอนเดินลุยจ้วงครับจ้วงหมัด แสนสวยก็โต้คืน
ไม่มีกลัวครับ
อ้าวกลางเวทีกลางเวทีครับสำคัญเลยครับบวกหมัดกัน ยิงหมัดบวกนี่ครับ
อ้าวต่างฝ่ายต่างโดนเอาสิมา โอ้โห
โอ้โหคู่นี้ดูดีมากครับดูดีมาก โค้งท้ายแล้วครับโค้งได้ท้ายแล้ว โค้งท้ายท้ายแล้ว ทั้งหมัดทั้งศอกต่อเข้าไปครับสาวมอนแสนสวยขยับขยับหมัดขวาของสาวมอน
โอ้ยอ้าว
เจาะยางครับแสนสวยบวกหมัดกันเอาแล้วครับ
โอ้ต่อยได้เหมือนกันครับแสนสวยเมื่อสักครู่หมัดขวาครับ
โอ้โหบวกแล้วครับบวกแล้วครับไม่อ้าวซ้ายของแสนสวย
โอ้โห
หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้โห
นี่รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นพี่ ครับ
นี่นะครับ
สวยงามครับทั้งคู่ครับ
นี่คือ ใบคะแนนอยู่ที่ผมแล้ว ผู้ชนะได้แก่ มุมแดงสาวมอญ ศ.ทรงธรรม